โต๊ะโตจังเด็กหญิงข้างหน้าต่าง เป็นเรื่องราวที่พูดถึงกันมากที่สุดในโลกเรื่องหนึ่ง มีการแปลกว่า10ภาษา และมีการพิมพ์เผยแพร่ออกไปหลายสิบล้านเล่ม ปัจจุบันในร้านหนังสือก็ยังขายอยู่ เรื่องเล่านี้เป็นเรื่องจริงของเด็กหญิงเล็กๆในญี่ปุ่นที่ถูกไล่ออกจากโรงเรียนอนุบาล แต่ด้วยเทคนิคการสอนเด็กประถมของครูทำให้เกิดความรัก ความฉลาด ความงดงามทางจิตใจในตัวของมนุษย์ จึงควรนำมาศึกษาและนำมาใช้ในการเลี้ยงดูลูก และเพื่อคุณครูทั้งหลาย จะได้ใช้สอนเด็กๆ ให้เป็นคนที่มีค่า เป็นคนที่มีประโยชน์ตามหลักฉันทจิต โต๊ะโตจัง ตอนที่ 51 เด็กเก่งภาษาอังกฤษ วันนี้มีเด็กนักเรียนใหม่มาเข้าโรงเรียนเทโมเอะ เขาเป็นเด็กโตรูปร่างสูงใหญ่กว่าเด็กชั้นประถมทั่วไป โตโตจังคิดว่าเขาน่าจะเป็นนักเรียนมัธยมมากกว่า เสื้อผ้าที่เขาสวมก็ดูแปลกๆ ดูเหมือนเสื้อผ้าผู้ใหญ่ ตอนเช้าคุณครูใหญ่แนะนำเด็กนักเรียนใหม่คนนี้ในตอนเข้าแถว เอาคนนี้นะเขาชื่อว่ามิยาซากิ เกิดและเติบโตที่อเมริกา เขาพูดภาษาญี่ปุ่นไม่ค่อยเก่งหรอก เขาจะมาเรียนกับพวกเราน่ะ ตั้งแต่วันนี้เป็นต้นไป เพราะว่าที่นี่น่ะ เรียนกันสบายๆ และหาเพื่อนได้ง่ายกว่าโรงเรียนธรรมดา ก็ให้อยู่ชั้นไหนดีล่ะ ป.5 ของต้าตาจังดีไหมล่ะ ต้าจังเด็กชั้นประถม5ซึ่งวาดเขียนเก่ง ตอบอย่างเด็กโตที่โอบอ้อมอารีว่า ได้ครับ คุณครูใหญ่ยิ้มและบอกว่า เอาละเอาละเขาพูดภาษาญี่ปุ่นไม่เก่งนะ แต่เก่งภาษาอังกฤษนะ ให้เขาสอนภาษาอังกฤษให้สิ แล้วก็พวกเราอ่ะช่วยสอนธรรมเนียมญี่ปุ่นให้เขาด้วย เพราะเขาก็ยังไม่คุ้นกับแบบญี่ปุ่นญี่ปุ่น ให้เขาเล่าเรื่องเมืองอเมริกาให้ฟังก็ได้ สนุกดี เด็กชายมิยาซากิโค้งให้เด็กชั้นประถม5ซึ่งตัวเล็กกว่าเขามาก เด็กชั้นอื่นๆก็โค้งให้เขา แล้วก็โบกมือให้ด้วย ตอนพักกลางวัน เมื่อเด็กชายมิยาซากิเดินไปที่บ้านคุณครูใหญ่ พวกเด็กคนอื่นๆก็เดินตามเขาเป็นกระบวน เมื่อเขาจะขึ้นบ้านทั้งที่ยังสวมรองเท้าอยู่ ทุกคนก็รีบบอกให้เขาถอดรองเท้า เด็กชายมิยาซากิตกกระจายรีบถอดรองเท้าแล้วขอโทษเพื่อนๆ เด็กคนอื่นๆ จึงสอนเขาว่า เวลาจะเข้าห้องซึ่งปูด้วยเสื่อตาตาเมีย จะต้องถอดรองเท้าซะก่อน แต่ในห้องเรียนและห้องสมุดไม่ต้องถอดหรอก อย่างเวลาที่อยู่ในสวนที่วัดคูฮองมุสึก็ไม่ต้องถอดรองเท้า แต่ถ้าเข้าไปในโบสถ์ก็ต้องถอดนะ เด็กๆรู้สึกแปลกใจและสนุกสนานที่ได้ความรู้ใหม่ว่า คนญี่ปุ่น ที่อยู่ในต่างประเทศตั้งแต่เกิดก็จะไม่เหมือนกับคนญี่ปุ่นทั่วไป วันรุ่งขึ้นเด็กชายมิยาซากิ นำสมุดภาพเล่มใหญ่จากอังกฤษมาโรงเรียนด้วย ตอนพักเด็กๆจึงนั่งล้อมวงรอบตัวเขาเป็นเวลาเป็นหลายๆชั้น แล้วก็บางชั้นก็ชะโงก ดูสมุดภาพของเขา ทุกคนตื่นเต้นกันใหญ่เพราะว่าไม่เคยเห็นสมุดภาพ ที่มีสีสันสวยงามเช่นนี้ก่อน สมุดภาพที่พวกเขารู้จัก ก็เป็นสีแดงแปรดเขียวอือหรือเหลืองอ๋อยไปเลย จะสีของสมุดภาพของเด็กชายมิยาซากิ เป็นสีชมพูอ่อนๆเหมือนผิวเด็กทารก ซึ่งเป็นคนผิวขาว สีฟ้าก็มีสีขาวหรือสีเทาผสมอยู่ มันทำให้ดูน่าดูมาก เป็นสีที่ไม่มีในกล่องสีเทียนของพวกเรา ไม่ว่าจะเป็นชนิด 24 สี หรือ 48 สี ที่ต้าจังมี ทุกคนจึงสนใจเป็นพิเศษ นอกจากนั้นก็คือความสวยงามของรูปภาพ เริ่มด้วยรูปสุนัขคาบผ้าอ้อมที่เด็กนุ่งอยู่และดึงไว้ เห็นก้นน่ารักสีชมพู ดูราวกับเด็ก ที่มีชีวิต ไม่ใช่รูปวาด อีกอย่างหนึ่งคือเด็กๆไม่เคยเห็นสมุดภาพเล่มใหญ่ ที่ใช้กระดาษชนิดหนาและเป็นมันเช่นนี้มาก่อน จึงตื่นเต้นกันใหญ่ โตโตจังเข้าไปนั่งใกล้ชิดติดตัวเด็กชายมิยาซากิ เพื่อจะได้อยู่ใกล้สมุดภาพมากที่สุด เด็กชายมิยาซากิ อ่านคำบรรยายภาษาอังกฤษด้วยสำเนียงที่รื่นหูน่าฟังมาก แล้วก็เริ่มแปลเป็นภาษาญี่ปุ่นอย่าง ตะกุกตะกัก เขาได้นำสิ่งแปลกใหม่มาให้ชาวเทโมเอะ Baby แปลว่าทารก Baby แปลว่าทารก ทุกคนออกเสียงตามเขา เด็กชายมิยาสกิพูดต่อไปว่า beautiful แปลว่าสวย beautiful แปลว่าสวย พอเด็กคนอื่นพูดดังนั้นเด็กชายมิยาซากิก็แก้สำเนียง ของเขาตามไปด้วย ขอโทษครับขอโทษ สวยไม่ใช่สวย เด็กนักเรียนที่โรงเรียนเทโมเอะ ก็เป็นเพื่อนกับเด็กชายมิยาซากิได้อย่างรวดเร็ว เขานำสมุดภาพมาอ่านให้ทุกคนฟังที่โรงเรียนทุกๆวัน จึงเป็นเสมือนครูสอนภาษาอังกฤษ และภาษาญี่ปุ่นของเขาก็ดีขึ้นเรื่อยๆเช่นกัน เขาก็เริ่มเรียนรู้ธรรมเนียมญี่ปุ่นมากขึ้น เช่นไม่ไปนั่งในโคโทโนมะ ซึ่งเป็นส่วนหนึ่งในห้องแบบญี่ปุ่น ที่ยกพื้นขึ้นสำหรับวางแจกันหรือแขวนรูป โตโตจังและเพื่อนๆก็ได้รู้เรื่องราวเกี่ยวกับอเมริกาจากเด็กชายมิยาซากิมากมาย ที่โรงเรียนเทโมเอะญี่ปุ่นและอเมริกัน เริ่มกลายเป็นเพื่อนกัน แต่ข้างนอกโรงเรียน อเมริกันเป็นศัตรูเป็นประเทศศัตรู โรงเรียนต่างๆเลิกสอนภาษาอังกฤษ ซึ่งถือว่าเป็นภาษาของศัตรู รัฐบาลญี่ปุ่นประกาศว่า อเมริกันเป็นยักษ์เป็นมาร แต่เด็กๆที่โรงเรียนเทโมเอะ ก็ยังประสานเสียงว่า beautiful แปลว่าสวย สายลมอุ่นพัดผ่านโรงเรียนเทโมเอะ และเด็กๆก็สวยงาม เอาละครับจะเห็นว่านะครับ ใน สงครามโลกครั้งยิ่งใหญ่คือสงครามโลกครั้งที่สอง ที่ต่อสู้กันระหว่างอเมริกันกับญี่ปุ่น ครับ เด็กญี่ปุ่น ที่เกิดในอเมริกาหรือ พ่อแม่ไปทำงานในอเมริกาก็ถูก จะต้อง เนรเทศหรือส่งให้กลับญี่ปุ่นนะครับ เพราะว่า สองประเทศมีสงครามกัน ก็ญี่ปุ่นเป็นผู้ก่อสงคราม นะครับเนื่องจาก การแย่เข้าญี่ปุ่นเข้าไปแย่งเกาหลี เมื่อเข้าไปแย่งเกาหลีก็พลานเข้าไปในจีนด้วย เมื่อเข้าไปในจีนนะครับ เรื่องมันก็ลุกลามมาใหญ่โตเกิด สงครามระหว่างเพื่อนบ้านของญี่ปุ่นก็คือรัสเซีย รัสเซียก็ส่งกองเรือรบมาโจมตีญี่ปุ่น หนึ่งกองทัพ <coughs> ระหว่างที่เดินทัพมา ญี่ปุ่นก็ได้แสดงความสามารถทางด้านการทำอาวุธนะครับ เรือที่วิ่งเร็วกว่าของรัสเซียปืนที่ยิงแม่นกว่า ลูกกระสุนที่เฉียบคมกว่านะครับ ก็สามารถแอบซ่อนตามเกาะแก่งเล็กๆนะแล้วออกไปทำลายกองเรือรัสเซีย จมภายในไม่กี่ชั่วโมงนะครับก็จมหมดเป็นร้อยๆลำเลยนะครับเป็นสงคราม ทางทะเลที่จบอย่างรวดเร็ว รัสเซียได้เสียกองทัพเรือทั้งกองทัพไปชั่ว ข้ามคืนเดียวครับญี่ปุ่น กลับกลายเป็นเจ้าโลกภายใน ไม่กี่อึดใจนะครับทั่วโลกตกตะลึง ไม่คิดว่า คนเอเชียตัวเล็กๆหน้าเหลืองๆ จะกลายเป็นเจ้าโลกเป็นเจ้าแห่งอาวุธเป็นเจ้าแห่งเหล็กเป็นเจ้าแห่ง ปืน อาวุธและทั้งหลายเรือโดยเฉพาะเรือนะครับมีเรือ บรรทุกเครื่องบินมีเครื่องบินมากมายครับญี่ปุ่นทำเป็นของเล่น ซึ่ง หลังจากญี่ปุ่นเนี่ยปิดประเทศมา อยู่หลายร้อยปีครับแล้วก็ อเมริกันเอง ส่งเรือรบสีดำ มาเปิดประเทศเมื่อ50ปีก่อน นะครับ ส่งเรือรบมาซึ่งบังคับให้ญี่ปุ่นเปิดประเทศ ให้มาซื้อของขายของแล้วก็บังคับหลายๆอย่าง ก็ทำให้ญี่ปุ่น ตกใจว่าเราจะอยู่แบบ โบราณไม่ได้เราจำเป็นต้องพัฒนาประเทศให้ทันสมัยเพราะฉะนั้น ก็ส่งคนไปเรียนหนังสือในยุโรปใน ต่างประเทศในอเมริกาส่งคนไปอยู่อเมริกาโดยเฉพาะฮาวายนะครับ ฮาวายจะเต็มไปด้วยคนญี่ปุ่นมากมาย แล้วก็บางคนก็เป็นสายลับระยะยาวเป็นหมอฟัน เป็นคนทำหน้าที่ต่างๆที่ สอดแทรกอยู่ในสังคมนั้นนะเพื่อรอ การทำสงครามที่จะยึดโลกนี้ครับ เพราะฉะนั้นเนี่ย แผนการที่จะก่อสงครามของญี่ปุ่นก็เริ่มมาตั้งแต่ ความคิดที่จะบุกเกาหลีแล้วล่ะและความคิดนั้นก็ได้ฝึกฝน ทั้งความเข้มแข็งของ จิตใจของประชาชนที่จะเป็นทหาร ฝึกฝนมากมายเลยนะครับ โดยที่ประชาชนที่ทางบ้านเนี่ยอย่างโต๊ะโตจังหรือแม่โต๊ะโตจังหรือว่าพ่อโต๊ะโตจังเนี่ย ไม่ได้ล่วงรู้มาก่อนว่า มันมีบริษัท ยักษ์ใหญ่ที่ประสงค์จะค้าขายขายอะไรขายเครื่องบินขายเรือรบขายปืนนะครับ เป็นชื่อยี่ห้อที่เราคุ้นเคยกันดีนะครับคือผลิต เครื่องยนต์กลไกทั้งหลายเนี่ยอยู่เบื้องหลังการก่อสงครามก็คือจะขายอาวุธสงครามนั่นเอง ประเทศไทยเราระยะนั้นเนี่ยเราซื้อ ปืนเรือทุกอย่างนะไปจากญี่ปุ่นทั้งหมดเลยนะครับเพราะว่า1ของถูก2ของดี เขาก็ทำของดีได้ครับ ก็ไปดูจากพิพิธภัณฑ์ โรงเรียนนายเรือได้นะครับที่ปากน้ำสมุทรปราการเนี่ย เราก็จะเห็นว่าแนวโน้มญี่ปุ่นจะเป็นมหาอำนาจแล้วก็มีเงินมากมายในสมัยก่อนเนี่ย เงินของญี่ปุ่นก็ใหญ่ไม่ได้ เล็กเหมือนตรงนี้นะครับภายใน50ปี สมัย ที่มหาจักรพรรดิที่เริ่มพร้อมกับรัชกาลที่5เนี่ย50 ปีเท่านั้น ที่ สามารถพัฒนาญี่ปุ่นให้เป็น เจ้าโลกเจ้าสงครามเพราะฉะนั้นเนี่ย ในขณะซึ่ง โรงเรียนเทโมเอะ ยังตื่นเต้นเรื่องการเรียนภาษาอังกฤษ รัฐบาลญี่ปุ่นเองก็โจมตีอเมริกันว่าเป็นยักษ์เป็นมาร เป็นศัตรู ซึ่งจริงๆแล้วญี่ปุ่นเองเนี่ยเป็นผู้ก่อสงครามคือสงครามเนี่ยทั้งเรือบรรทุกเครื่องบินทั้งเครื่องบินเนี่ยกี่ร้อยลำเนี่ยเข้าไปบุก ฐานทัพของอเมริกันที่เพิร์ลฮาร์เบอร์เพิร์ลฮาร์เบอร์อยู่ตรงไหนเพิร์ลฮาร์เบอร์ก็อยู่หมู่เกาะฮาวายซึ่งอยู่กลางมหาสมุทรอันกว้างใหญ่ อยู่กลางพอดีนะครับมหาสมุทรชื่อ มหาสมุทรแปซิฟิก ด้านซ้ายมือก็เป็นพวกบ้านเอเชียเรานะครับ ก็ประกอบด้วยเมืองหน้าด่านก็ฟิลิปปินส์ อินโดนีเซีย มาเลเซียนะครับ แล้วก็ถัดลึกเข้ามาก็เป็นไทย นะสิงคโปร์ ส่วนทางด้านขวามือจากฮาวายอยู่ตรงกลางก็เป็น อเมริกาละก็จะเป็นแคลิฟอร์เนียเป็น เมืองรัฐต่างๆที่เรียงลงมาแล้วก็เป็นอเมริกาใต้ลงไปเป็นชิลีเป็นอะไรต่างๆนะครับ เพราะฉะนั้น การรบการชิงอำนาจตรงนี้เนี่ยก็คือว่า คือชิงความเป็นใหญ่เหนือมหาสมุทรทั้งหมดซึ่งมีทรัพยากรมหาศาล แต่ถ้ามองขึ้นไปด้านบนของแผนที่ ข้างบนก็เป็นรัสเซียทั้งหมดที่คุมอยู่นะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ย เมื่อญี่ปุ่นเด็ดรัสเซียลงมาแล้วหนึ่งประเทศญี่ปุ่นก็ไม่คารนาที่จะ บุกประเทศไทยพร้อมกับเพิร์ลฮาร์เบอร์ของอเมริกาในวันและเวลาเดียวกัน แตกต่างกันที่วันที่เท่านั้น อันนี้โรงเรียนเทโมเอะเนี่ย ไม่ได้เป็นศัตรู เด็กๆไม่เคยเป็นศัตรูกับคนอเมริกันและคนอเมริกันก็ไม่เคยคิดจะเป็นศัตรู กับคนญี่ปุ่น สิ่งที่เป็นศัตรูนั้น คือความโลภของ การค้าขายครับจะมี อย่างที่เรียนให้ทราบเป็น เบื้องหลังสงครามมหาสงครามเนี่ยก็คือระบบ การค้านะครับการค้าอาวุธนั่นเอง ซึ่งณวันนี้คดีทั้งหลายก็ยังเป็นที่ เคลือบแคลงสงสัยกัน มากมายในโลกว่าเกิดอะไรขึ้น คนญี่ปุ่นเองกลัวที่กลัวมากที่สุดคือ การทำสงคราม เพราะว่าคิดอยู่เสมอ ว่ารัฐบาลญี่ปุ่น หลอกให้เขาไปตาย เขาจะไม่โดนรัฐบาลหลอกณวันนี้คนญี่ปุ่นก็ไม่เคารพธงญี่ปุ่นแล้วนะครับพอเพลง ที่มี ดวงอาทิตย์ขึ้น บนผืนท้องฟ้าสีขาวขึ้น แล้วคนญี่ปุ่นจะต้องร่วมร้องเพลงเขาจะไม่ร้องเพลงนะครับ เป็นเรื่องใหญ่ที่เขาจะไม่สนองตอบรัฐบาลญี่ปุ่นแล้ว คือไม่เชื่อว่า ญี่ปุ่น จะไม่พาประชาชนญี่ปุ่นให้ไปตายในสงครามอีก อันนี้เป็นเรื่องใหญ่มากนะครับณวันนี้เวลานี้เรื่องนี้ยังคุกรุ่นในญี่ปุ่นอยู่ความไม่ไว้วางใจ รัฐบาลก็ยังมีอยู่ ก็ขอให้เก็บไปคิดว่าจริงๆเด็กๆมนุษย์เรา ก็ไม่คิดจะฆ่าแกกันหรอกนะครับแต่อยู่ๆไป สังคมมันหล่อหลอมให้เราเป็นคนไม่ค่อยดี ยังดูอย่างโต๊ะโตจังที่คราวที่แล้วเนี่ย ยังอยากให้ทุกคนหายป่วยหมาจรจัดก็อยากให้หายป่วย ทุกคนอยากให้สบายดีไม่ใช่หายป่วยนะครับให้สบายดี ทุกคนสบายดีโต๊ะโตจังก็ดีใจ อันนี้เป็นความรู้สึกที่บริสุทธิ์สะอาดมากๆเลยแต่ความรู้สึกที่ จะก่อสงครามอยากจะแย่งชิงอยากจะปล้นดินแดน เขาอยากจะเป็นเจ้าของอยากจะยัดเยียดเอาของไม่ดีไปขายเขาครับให้เขาซื้อ เงินจะได้หมุน อันนี้เป็นความคิดสกปรก ครับก็ มีเคลือบแคลงสงสัยกันทั่วไปหมดนะครับ ว่าโลกนี้กำลังจะเกิดอะไรขึ้น
松原遠く消ゆるところ、白帆の影は浮かぶ。星網浜に高くして、カモメは低く波に飛ぶ。見よ昼の海、見よ昼の海。島山闇にしるきあたり、いさりび光あわし。夜波岸にゆるくして、浦風かろくいさごふく。見よ夜の海、見よ夜の海。